สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง เปิดห้องเรียนวิศวกรรมขนส่งทางราง พัฒนาวิศวกรรมระบบรางกลุ่มแรกของไทย เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดแรงงาน และสอดคล้องกับโครงการรถไฟความเร็วสูง ติดตามรายละเอียดจากคุณสุบงกตสุขแก้วค่ะ
วิวัฒนาการในการใช้เทคโนโลยีเพื่องานด้านการขนส่งทางรางเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว โดยปัจจุบันทั่วโลกหันมาใช้ระบบรถไฟความเร็วสูงที่ขับเคลื่อนด้วยพลังไฟฟ้า และพลังแม่เหล็ก มีความเร็วในการเดินรถตั้งแต่ 200 ถึง 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รวมถึงรถไฟความเร็วสูงที่ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ไอพ่นเหมือนในเครื่องบินซึ่งเทคโนโลยีนี้ช่วยลดต้นทุนในการติดตั้งระบบสายส่งไฟฟ้าไปยังรถไฟ โดยประเทศที่ให้บริการรถไฟความเร็วสูงส่วนใหญ่เป็นประเทศในกลุ่มอุตสาหกรรมชั้นนำของโลก เช่นญี่ปุ่น ฝรั่งเศส เยอรมนี จีน เกาหลีใต้ สำหรับประเทศไทยค่ะ ภาครัฐนั้นมีโครงการรถไฟความเร็วสูงและรถไฟรางคู่ทั่วประเทศส่งผลให้ภาคอุตสาหกรรมมีความต้องการบุคลากรวิศวกรระบบรางเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า 2,000 คน สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจึงเปิดหลักสูตรใหม่วิศวกรรมขนส่งทางราง โดยคัดเลือกนักศึกษาจาก 2,000 คนเหลือเพียง 50 คน เข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาวิศวกรรมขนส่งทางรางโดยนักศึกษาส่วนใหญ่มองว่ามีโอกาสเติบโตในวิศวกรสาขานี้
ที่ผมสนใจคือผมอยากเป็นวิศวกรตัวรถนะครับ เกี่ยวกับตัวรถไฟ เกี่ยวกับช่วงล่างของรถ รวมถึงระบบด้านบนของตัวรถไฟด้วยครับ ตอนนี้มองว่าอุปสรรคคือยังมีทางเดี่ยวเยอะครับ จริงๆ รัฐบาลควรจะสนับสนุนในการทำทางคู่ให้เยอะขึ้นครับ ส่วนโครงการรถไฟความเร็วสูง ผมยังมองว่าอาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ แต่ในอนาคตก็มีความจำเป็นครับ แต่ว่าสำหรับตอนนี้อาจจะยัง แล้วส่วนสำหรับรถไฟทางไกลอะครับ ระบบราง ทำเป็นทางคู่เสร็จแล้ว ถ้าจะติดระบบไฟฟ้าด้วยก็ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าเดิมครับ
ที่เป็นโพรงอากาศครับ มันก็จะมีการสะท้อนกลับมาเพราะว่า
และในวันนี้ค่ะพวกเขายังได้ร่วมกับผู้เชี่ยวชาญด้านระบบราง
อากาศเป็น longitude wave ครับ ก็คือเวลามันยิงไปมันเจอโพรงอากาศเนี่ยเล็กเนี่ย
ทดลองตรวจคุณภาพรางรถไฟ
การสะท้อนกลับของคลื่นก็จะเบา
ที่สถานีพระจอมเกล้าลาดกระบังด้วย
เครื่องการตรวจสอบแบบไม่ทำลาย เป็นอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าอัลตราโซนิกครับ มันจะอยู่ใน method ของไอตัวการตรวจสอบแบบไม่ทำลายครับ ก็คือในกรณีที่เราไปตรวจงานแล้วชิ้นงานเนี่ยสามารถเอาไปใช้งานได้อีก ครับ มันจะอยู่ในโหมดของการตรวจสอบแบบไม่ทำลาย การตรวจสอบจริงๆแล้วมันจะมีหลาย ๆ แบบครับ ตรวจสอบแบบ ถ้าเป็น tensile ก็จะเป็นการตรวจสอบแบบทำลายชิ้นงาน ตรวจสอบแล้วเราไม่สามารถเอาชิ้นงานกลับมาใช้ได้ใหม่ ครับ แต่ถ้าเป็นอัลตราโซนิกเนี่ย ก็คือตรวจสอบแล้วเราสามารถที่จะ ไปตรวจสอบที่หน้างานได้เลย แล้วก็ชิ้นงานเนี่ย ไม่เสียครับ
นักศึกษาสาขาวิชาวิศวกรรมขนส่งทางรางทุกคนจะได้เรียนรู้ตั้งแต่โครงสร้างพื้นฐานการขนส่งทางราง องค์ประกอบและการออกแบบระบบรางรถไฟ ระบบขับเคลื่อน การควบคุมและติดตามการเดินรถไฟ การตรวจรอยร้าว และการส่งสัญญาณเพื่อควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ทางระบบราง โดยค่าใช้จ่ายตลอดหลักสูตรอยู่ที่ประมาณ 140,000 บาท
สิ่งที่เรารอไม่ได้เลยคือพัฒนากำลังคน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ตามสิ่งที่เราคาดว่า วิศวกรรมในกลุ่มนี้เด็กวิศวกรในกลุ่มนี้ที่จบไปเนี่ยมันก็จะมีบทบาทแล้วก็ไปพลิกนโยบไปพลิก รูปแบบของการทำงาน ในอุตสาหกรรมที่มันมีอยู่แล้วถึงแม้ว่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ตาม ยังไงมันก็ดีที่เราจะให้ สาขาเนี่ยครับเข้าไปอยู่ใน ไปเป็นคือให้เด็กได้มีความรู้เบื้องต้นก่อนที่จะไป เริ่มทำงานในบริษัทอุตสาหกรรมซึ่งเป็นการลดต้นทุนในการพัฒนาคนในบริษัทอุตสาหกรรมได้เยอะมาก
ปัจจุบันเส้นทางเดินรถไฟในประเทศไทยมีเส้นทางสายหลัก 5 สาย รวม 8,278 กิโลเมตร ซึ่งมีรถตรวจสภาพรางรถไฟสำหรับวิ่งทดสอบรางรถไฟเพียงคันเดียว ขณะที่ประเทศไทยยังคงมีความต้องการบุคลากรด้านพัฒนาระบบรางอีกจำนวนมาก สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังจึงคาดว่าการเปิดสาขาวิศวกรรมขนส่งทางรางจะช่วยแก้ปัญหาการขาดแคลนบุคลากรได้ สุบงกสุขแก้ว Voice TV รายงาน